พลาสติกที่ไม่เหมาะสมนะคะ มันก็จะเกิดเป็นหยดน้ำหรือฝ้า สุดท้ายมันก็เกิดการเน่าเสียได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่เนื่องด้วยจากข้อจำกัดของพลาสติกที่มีในท้องตลาดนะคะ มันก็ไม่ได้สามารถที่จะเหมาะกับผักผลไม้ทุกประเภท มันก็เป็นค่าเฉลี่ย เพราะฉะนั้นทางบริษัทอาจจะต้องสังเกตดูว่าผักชนิดไหนที่เกิดการหายใจสูง เราก็จะเห็นว่ามันก็จะเกิดไอน้ำได้เร็วนะคะ อันเนี้ยถ้าเกิดเราเลือกใช้ถุงที่มีอยู่ เราอาจจะต้องใช้วิธีการเจาะรูเข้าช่วย แล้วเจาะเท่าไหร่ เราก็ต้องดูอีกว่าเจาะเท่าไหร่มันถึงจะพอนะคะ อันนี้ก็ต้องมีการทดลองนะคะ การจัดเรียงก็อย่างที่บอกก็คือเราจะต้องเรียงบนพันเล็ตที่ถูกต้องนะคะ การจัดเรียงก็มีผล ไม่งั้นมันก็จะเกิดความเสียหายได้ทั้งในระหว่างการเก็บรักษา และก็การขนส่งหรือการเคลื่อนย้าย การเน่าเสียที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งพวกจุลินทรีย์ต่างๆ ซึ่งก็เป็นพวกที่มีอยู่ในอากาศทั่วๆไป ก็สามารถที่จะเกิดการเข้าทำลายภายหลังการเก็บเกี่ยวได้ หรืออาจจะเป็นเชื้อแฝงก็ได้นะคะ ก็สามารถที่จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้คุณภาพของเราเนี่ยลดน้อยลง ซึ่งเทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยวที่เหมาะสม ก็มีหลายกรรมวิธีนะคะ ที่ท่านสามารถที่จะเลือกใช้